ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนากับปู่สมหวังนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้96นะครับเนาะเลขมันออก69ออกตกกลับ แต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดบดเข้านะครับ FC เนาะแต่ว่าเลขจับคู่เข้าของปู่ เอางวดนี้เดี๋ยวจะได้เบิ่งนำกันครับ FC ครับการนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ตามลาวพัฒนา
มาตามเล่า
ครับงวดมื้อนี้ก็69โอ้96เนาะปู่เนาะ
เก้า บ่วิ่งบ่ไรเนาะบางหนึ่งอะนะ
วิ่งบ่เข้า
เพิ่นบ่ได้จับคู่อยู่เพิ่นเป็นตัวกลับ
เข้าแต่เลข
สิได้อยู่ดอกเนาะที่ได้อยู่ดอกเพราะว่ามันต้องกลับคนเนาะ
จับคู่ ตกมาเนาะวุ้น FC ก็ได้
ว่าต้องกลับไหม
<laughs>
สิเฮาจอตัวหนึงก็สิเอาแต่ตัวจอมันก็บ่แม่นนะ
ครับ
เพราะว่ามันลางเที่ยมันก็ คือว่านั่นล่ะมัน บ่ได้ ฟันปกได้ปานใดเด้อคันได้ เขาได้ถือด้วยก็ยังถือว่าดีแล้วแม่นบ่
ครับ
ถือว่าแม่นแล้ว ลาวพัฒนา พัฒนา ที่7
วันจันทร์ที่7นะปู่
แม่น 6 2เด็กเคียง
ครับ
คันเคียงมันถือหมดดิคันเอาลงไปคันว่ามันหลายตัวหลายตัวก็ลงไปเลยเนาะ
ลงรถปู่ลงรถเพื่อ FC เขาเจ้า
สิจับบ่จับก็ยาเนาะ
ครับผม
มันถืออยู่
หาหกตัวก็บ่หลายดอก
มันเก้ามันแปดเก้าตัวคนบางหนึ่งอันนี้หาหกตัวหนึ่งมาหลาย
เดี๋ยวไว้นี่
มันหลายตัวบางกวนก็เลยว่าเอาลงเลยจับให้เจ้าครู
เรื่องมะลำมองมัน
บนรางเหล็กเคียงบนราง เอ้าผมต้องไปเขียนพ่อผ่านเนี่ย บนรางเหล็กเคียง0 3 4 0 3 4 5 7 9อันไหน
คันเบิดแล้วไว้ผมเนาะปู่เนาะ มีกี่นี่เนาะ
เดี๋ยวพุ่นอยู่ทั้งถุงหนึ่งข่อยว่าสิเอาให้เจ้ามาได้ขันลืมมื้อนี้ข่อยบ่ลืมดอก
มา ครับ
แล้วนี่จังเอา0 3 4 5 7 9 5 7 9คันมันเหลือหน่อยแนวเขาก็เซาเขียนแล้วนะเขาก็ซื้อใหม่เลย
ไปซื้อมึกมาเติมเอา
ถุงหน่อยหนึงบัดนี้อยู่หั่น
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิเอาลงมาเอามาห้อยเสาแล้วนี่
034579เลขติดหกตัวก็บ่หลายดอกปูเนาะ
บ่เที่ยวที่แล้วมันเก้าโตก็เลยบ่เอาลง
เออ ครับ
มันเพิ่นเขาเลขอันนั้นอยู่ เขาเลขอันนี้ล่ะ เลขจับมัน เลขวิ่งมันบ่เข้าแม่นว่าล่ะมันไปเข้าจับคู่
ครับ ขอจับคู่
จับคู่ 30 34 3 4
30 34
4 5เอ้ยว่า จะเขียนเลขผิดอยู่ว่าซะว่า 4 5
ได้แล้วบ่ขากล้องปู
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
บ่แบบใด แบบของผมบ่
แบบนี้นะ ใกล้กันคล้ายๆกันคือกันนี่ล่ะ
ได้หัวพร้อม
ได้ ได้หมด มีอย่างหัวมีหัวเดียวนำมีสามหัวพุ่น
อืม จักร้อย
800 880มันแม่น780เงิน1,000ทอน200มัน800วะ
ครับ
เงิน1,000ทอน220ไหม 40 05
30 34 45 40 05
0 5 0 7 0 7
07
93 93เลขสามตัว907 907เด็กวิ่งรูด วิ่งรูดเอาอีกเด้อ
ครับ
<laughs> ก็ใกล้อยู่มันว่าหลับหมดมันเขา
อืม
จับคู่อยู่
ครับผม
เด็กวิ่งรูดหายวันนี้โอ้ยแต่อยากหัวคนไป วิ่งศูนย์ กับเจ็ด
วิ่ง0กับ7
หลุดเลยหลุดเลย
ครับ
หลุดศูนย์หลุดเจ็ดนี่ละ
ผู้เรียกอันนั้นที่นั่นไปเอาไป
อันไหน
เรียกของปูเรียกไทยเฮา
ยัง มันจะตัวเก่าอยู่
บ่ เรียกอันอิสราเอลวันมาบ่ปู
มัน ยัง อิสราเอลจักสองหมื่นจังมา เมื่อเทียมันสิมามื้ออื่นก็บ่จักมันบ่แน่กับเขาแต่เขาสิส่งมาบ่ได้นะ
ครับ มันก็เข้า70อยู่แม่นบ่เนาะปู่เนาะ
เอา70
ครับ
มันอาจสิมาตัวเดียวกับของข่อยคือเก่ากับมันมาตัวเดียวกันก็ฟันได้เลย
ครับ
07รูด สามตัว กลุ่มเด่น
07
07
ครับ
ร่อง30ร่อง30กับ05ร่องสองตัว
ครับ
อ่ะ
ครับ
กรรมการมานั่นขึ้นพระใหญ่ก็จะไม่สิได้ส่วน
อันใดปู่
พระใหญ่นี่แหละอันสิได้ส่วนมุเจ้า เฮ็ด ขอเงินนำ FC ทำบุญตอนนั้นพุทธละ5 บาท 10 บาทพ่อได้
เออ
เอาท้าวเวสสุวรรณจัก ท้าวนี่หน้าพ่อได้คนมาขอเลข <laughs> ย่างยังตกลงกันว่าท่านใด
ครับ พระใหญ่ได้แล้วบ่ปู่
คันตกลงกันได้กะ บอกเรียกขอส่วนบุญเด้อเฮาเด้อ
เออ
นำ FC เฮาคน 5 บาท
ครับผมครับผม
10 บาทช่วยกัน บ่ไปให้แต่บ้าน เขียนไม่ก็ซ้ำอันใหม่นี่จับไปซะจน
ครับ FC
มันก็มาใหม่นี่
คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่7ของ ปู่สมหวังนะครับ FC เลขติดบนล่างเนาะครับเนาะมี0มี3มี4มี5มี7มี9เนาะครับเนาะ ปู่จับคู่ให้ก็มี30 34 45 40 05 07 93 เลข 3 ตัวปู่ให้ 907 นะครับเนาะ วิ่งรูดครับ FC วิ่งรูด 0 กับ 7 นะครับ FC ครับ ปานนี้ตัวเน้นปู่ก็คือ 07 เนาะครับเนาะ 07 ตัวกันตัวรองก็ 30 05 นี่ครับ เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะ พ่อแต้มมาติดตามมาฝากพี่ตอนน้องผู้ที่มักหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ FC เนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ เอาไว้ให้โชคให้หมานเด้อครับเด้อ วันจันทร์ที่ 7 ครับ ให้ <coughs> โชคให้หมานกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม